สวัสดีครับอู๋ spin9 ครับ
สวัสดีค่ะ ซู่ชิงค่ะ หน้าร้อนนี้จะมาชวนคุยเรื่องแอร์กันค่ะ
แอร์กี่เหรอ สวัสดีครับอู๋ spin9 ครับ
สวัสดีค่ะ ซู่ชิงค่ะ หน้าร้อนนี้จะมาชวนคุยเรื่องแอร์กันค่ะ
หน้าร้อนเหรอ
โว้ย
สวัสดีครับอู๋ spin9 ครับ
รู้แล้ว3 รอบแล้ว
หน้าร้อนเนอะ <laughs> มาคุยกันเรื่องแอร์นะครับก็ช่วงนี้ต้องเปิดแอร์บ่อยหน่อยเนอะเพราะว่าอากาศก็ร้อนขึ้นเรื่อย
พออากาศร้อนก็จะต้องมาเปิดแอร์แล้วก็เวลาเปิดแอร์เนี่ยปกติแล้วเราอยู่ในห้องดูทีวีใช่ปะเราก็จะแบบว่ามีมุมของโซฟากันอยู่คนละมุมโอ้ก็จะอยู่มุมนั้นซู่ชิงก็จะอยู่มุมนี้แล้วก็เปิดแอร์แล้วก็ดูหนังกันไปเรื่อยๆนะคะปัญหาที่เกิดขึ้นบ่อยมากๆก็คือแอร์เนี่ยมันจะมีลมออกมาปะทะลงหัวของใครคนใดคนหนึ่งอย่างหลักๆก็เป็นหัวเธอนี่แหละ <laughs> แล้วอูก็จะแบบรำคาญมาก
คือไม่ยอมไงเขาก็จะไปยึดมุมที่แบบว่าแอร์แบบไม่ลง
มุมไหนสบายเป็นมุมของเราทีนี้อูก็จะบอกว่าซู่ชิงลุกขึ้นไปปรับแอร์ให้หน่อยแล้วก็ต้องแบบคอย
เออ
pause หนังตลอดเวลาแล้วสั่งให้เราอะลุกไปปรับแอร์อยู่เรื่อยๆซึ่งมันน่ารำคาญมากๆเพราะว่ามันแบบบางทีพล็อตหนังมันกำลังเข้มข้นไงแล้วก็จะแบบปรับแอร์ให้หน่อยแอร์ตกบนหัว
คือจริงๆมันจะทนได้ประมาณแค่แบบครึ่งเรื่องอะไรเงี้ย20 นาทีอะไรเงี้ยมันก็จะรู้สึกว่าแบบมันจะชวนให้เราไม่สบายไงพอแบบแอร์มันลงหัวบ่อยๆมันก็แบบรำคาญมาก
เออ อ่าฮะ แล้วพอปรับใบพัดไปทางอื่นอ่ะมันก็ร้อนไงเพราะว่าแอร์มันก็จะไม่มาตกอยู่ในบริเวณนี้เป็นปัญหาที่ดูเหมือนกับจะเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆเนาะแต่น่ารำคาญมากค่ะบอกเลย
ๆ ซึ่งแอร์มันก็ต้องมีลมออกมาอยู่แล้วแหละ
เออ
ซึ่งมันก็จะอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดใครอยากเย็นมันก็จะโดนว่ามันก็จะแบบน่ารำคาญเนอะแล้วก็มันไม่ปะทะตัวเราก็คนใดคนหนึ่งในบ้านน่ะที่จะต้องแบบว่ารู้สึกว่าไม่สบายตัวมากกว่าคนอื่นๆในห้อง
อืม ใช่ อือหือก็เลยคุยกันว่าแล้วจะมีทางออกยังไงได้บ้าง
ก็จริงๆมีแอร์นวัตกรรมของ Samsung ที่เพิ่งออกมาเนี่ยที่ชื่อว่าซีรีส์ของ
อือหือ
Wind-Free ก็คือเป็นแอร์ที่ไม่มีลมออกมาปะทะตัวซึ่งจริงๆถ้าเกิดใครได้ติดตามอ่ะปีที่แล้วอ่ะเราเคยมารีวิวแล้วคือจะเป็นแอร์ Samsung Wind-Free แต่ว่าปีนี้เนี่ยก็อัปเกรดขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งเขาออกเป็นรุ่นใหม่ที่ชื่อว่า Wind-Free Premium Plus
อ่าฮะ
ก็คือเอาซีรีส์ของ Wind-Free อ่ะมาอัปเกรดให้มันแบบว่าเก่งขึ้นแล้วก็มีฟังก์ชันต่างๆมากขึ้น
ซู่ชิงพอจะรู้รายละเอียดของแอร์ตัวนี้ละแล้วก็จะบอกว่ามันเหมาะมากกับคนที่แบบรักสุขภาพแล้วก็คนที่ไม่อยากที่จะต้องคอยมาลุกแล้วก็มาปรับนั่นปรับนี่อยู่บ่อยๆคนที่แบบว่าจะถูกคนข้างๆสั่งอยู่ตลอดเวลาให้ลุกไปปรับแอร์ให้อยู่เรื่อยๆทำไมถึงไม่ลุกเองวะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือแบบจะเหมาะสำหรับคนกลุ่มนี้มากนะคะ
ระบบสั่งงานด้วยเสียงไงแบบว่าอ่ะปะทะตัวแล้วไปปรับแอร์หน่อย
ไม่ลุกก็ไม่ได้หนังไม่เดินต่อแล้วก็แอร์ตัวนี้เนี่ยก็คือจะมี AI ที่จะช่วยประมวลผลให้ดังนั้นก็แบบแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้แน่นอน
นอกจากนี้นะครับไม่ใช่แค่ทำความเย็นอย่างเดียวแต่ว่าแอร์เนี่ยเพื่อสุขภาพอย่างแท้จริงเพราะว่าสามารถกรองอากาศกรองฝุ่นจิ๋วต่างๆได้นะครับได้ถึง PM 1.0 ซึ่งมีขนาดเล็กกว่า PM 2.5 ที่เรารู้จักอีก
ดีอ่ะเราจะได้ไปดูหน้าตาแอร์ตัวนี้กันใช่ไหม
ใช่ครับเดี๋ยวผมพาไปดู Samsung Wind-Free Premium Plus Air รุ่นใหม่ของปี 2020 กันครับ
เย้
และนี่ก็คือ Air Samsung Wind-Free Premium Plus รุ่นใหม่ของปีนี้นะครับ ก็มีดีไซน์ที่เปลี่ยนไปจากปีที่แล้ว ถ้าเกิดมองจากด้านข้างเนี่ย
อืม
ใครจำ Wind-Free ของปีที่แล้วได้เนี่ย ถ้ามองจากด้านข้างมันจะเป็นสามเหลี่ยม
ใช
รุ่นนี้เนี่ยปรับดีไซน์มาเป็นสี่เหลี่ยมเพื่อเพิ่มขนาดพื้นที่ของหน้ากากด้านหน้าให้ใหญ่ขึ้นแล้วก็ตัวเครื่องด้านในเนี่ยก็มีพื้นที่สำหรับตัวมอเตอร์
่ อ่าฮะ
แล้วก็ตัวพัดลมเนี่ยให้มันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมด้วย ก็มีข้อดีหลายอย่างเหมือนกัน
การเพิ่มพื้นที่เข้ามานะคะหนึ่งในข้อดีที่อู๋พูดถึงเนี่ยก็คือการที่จะเพิ่มรูเข้าไปได้จากเดิมเนี่ย
อืม
Wind-Free Cooling นี้นะคะมีรู 21,000 รูตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น
โอ้
23,000 รูเชื่อดิเรานับแล้ว 23,000 รูจริงๆเข้าไปนับจริงอะ คือ Wind-Free Cooling นี้นะคะก็จะเป็นการกระจายลมนะคะไม่ให้ลมมากระทบอยู่ส่วนใดส่วนหนึ่งบนร่างกายเราแล้วก็จะทำให้เราหนาวเกินไปนะคะที่สำคัญเนี่ยเวลาที่เรานอนหลับก็จะทำให้เรานอนหลับได้สบายตลอดทั้งคืนแบบไม่ตื่นขึ้นมาในระหว่างคืนด้วยค่ะตอนนี้มีใครบางคนเข้าไปนับรูอยู่นะคะ ล็อกเอาไว้เลยจนกว่าจะนับรูครบถ้านับไม่ครบก็ไม่ต้องออกมา ฮัลโหล อูเป็นคนตั้งใจทำอะไรก็ทำจริงนะคะนับรูก็นับอยู่จริงๆค่ะไปดูกันดีกว่าว่านับไปได้กี่รูแล้วนะคะกี่รูแล้วอะ
เว้ย ลืมเลย 5,673
งั้นยังไม่ต้องกินข้าวเพราะว่ายังนับไม่ครบ
5,675
23,000 รูนะคะต้องให้ครบก่อน พอละอะคุยต่อคุยต่อแล้วมันยังไงอีกอะ
คือถ้าเกิดเราดูจากข้างหน้าตรงนี้เนี่ยก็จะเหมือนกับเป็นแอร์ปกติทั่วๆไปที่แบบว่ามีช่องอากาศเปิด
อืม
อันนี้ก็จะเป็นโหมดปกติที่ไม่ใช่โหมด Wind-Free
อือหือ
ก็คือจะยังมีลมออกมาปะทะ คือถ้าเกิดเราเปิดแอร์ใหม่ๆเนี่ยก็จะเข้าโหมดปกตินี้แหละ เพื่อที่ว่าเขาจะได้ลดอุณหภูมิของห้องเราอะมาเท่ากับที่เราต้องการ
อ่ะฮะ
สมมุติว่าเราตั้งไว้
อ่ะ
24 25 องศาเนี่ยตัวเครื่องแอร์เนี่ยก็จะทำความเย็นให้ทั้งห้องเนี่ยเข้ามาถึงเท่านี้ก่อน
เนี่ย
จากนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราอยากเข้าโหมด Wind-Free เราก็แค่กด บนรีโมท
อือหือ
นี่เข้าโหมด Wind-Free ปุ๊บตัวหน้ากากด้านหน้าเนี่ยจะถูกปิดเข้าไป
อื
ตอนนี้พอมันเป็นโหมด Wind-Free แล้วอะเห็นไหมว่าลมที่ปะทะหน้าเมื่อกี้หายไปเลย
ม เออหายไปแล้วค่ะ
ก็คือตัวแอร์เนี่ยก็จะพยายามรักษาอุณหภูมิที่เขาทำไว้ในห้องเนี่ย
อืม
รักษาให้อยู่ในระดับเดียวกัน ระดับเดิมไว้ตลอด โดยที่ไม่มีลมแรงๆออกมาปะทะหน้าแล้ว
ใช
แต่ว่าจะเปลี่ยนเป็นแบบความเย็นซึมๆผ่านรูจำนวน
่
23,000 รูที่เรายังนับไปได้ไม่ถึงครึ่งเมื่อกี้
จริงๆซึมซึมออกมาจริงๆด้วยซึมมากไหมต้องไปหาหมอไหมอะ
ไม่ต้องไม่ใช่คนละซึมกัน แต่ถ้าเกิดเอามือมาใกล้ๆจริงๆอ่ะเราจะรู้ว่ามันมีความเย็นออกมา
ใช
แค่ไม่ได้รับรู้ว่ามันมีพัดลมแบบเป่าออกมาปะทะหน้าปะทะตัว
่ อือหือ
อันนี้คือให้ความสบายได้มากขึ้นก็จะแก้ปัญหาของเราที่แบบว่านั่งอยู่ใต้แอร์ก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบมันมีลมออกมาปะทะหัวของเราอย่างนั้น
แล้วตอนนี้ก็จะกระจายลมได้กว้างขึ้นด้วยนะคะแรงขึ้นแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันประหยัดพลังงานพอประหยัดพลังงานเสร็จปุ๊บค่าไฟก็ลดลงด้วยเย้
ใช่นะครับ ด้านในเนี่ยก็จะมีข้อดีหลายอย่างเหมือนกันของดีไซน์แบบนี้ ก็คือมันจะมีช่องเข้าของอากาศเนี่ยที่ใหญ่ขึ้น
อือหือ
ช่องออกของอากาศก็ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเหมือนกัน และรวมถึงตัวใบพัดขนาดใบพัดที่ปรับทิศทางอ่ะ
ใบพัด
ก็ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมทำให้มันสามารถกระจายความเย็นไปได้ทั่วห้อง
อ่าฮะ
ซึ่งเห็นแอร์เครื่องแบบนี้เนี่ยสามารถกระจายความเย็นไปได้ไกลจากตัวแอร์เนี่ย15 เมตร
โห
ซึ่งถือว่าแบบไม่ธรรมดามากๆ
แต่ว่าตอนนี้พอมองนานๆเนี่ยจะเริ่มรู้สึกว่าเราอยู่ในอีกมิติหนึ่งละมันกลายเป็นภาพสามมิติเหมือนสมัยก่อนที่เราจะต้องจ้องให้มันมีอะไรขึ้นมาเพราะว่ารูมันเป็นแบบรูเล็กๆละเอียดละเอียดมากๆนะคะ
<laughs> คือมันละเอียดมาก อืม
ที่บอกว่าชอบความเก่งของความเป็น AI ของมันเนี่ยก็คือความสามารถในการที่จะตรวจจับความเคลื่อนไหวในห้องได้ทำให้รู้ว่าตอนนี้ในห้องอะยังมีคนอยู่หรือเปล่าหรือว่าเดินออกจากห้องไปแล้วโดยที่ยังไม่ได้ปิดแอร์แต่ว่ามันจะไม่ตรวจจับหมาแมวนะคือแบบหมาแมวเดินเล่นไปมากระโดดกระโดดอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ตรวจจับเป็นคนตรวจจับเฉพาะแค่คนเท่านั้น
อืม อืม
ออกไปจากห้องเสร็จปุ๊บเนี่ย 20 นาทีหลังจากนั้นนะคะมันก็จะเปลี่ยนเข้าสู่โหมด Wind-Free ด้วยตัวเองถ้าอีก 50 นาทียังไม่มีใครกลับเข้ามาก็จะเข้าโหมด standby เพื่อที่จะประหยัดพลังงานแต่พอคนเดินสมมติเรากับเธอกลับเข้ามาแล้วก็จะกลับไปสู่โหมดของการทำงานตามปกติอันนี้มันเก่งมากอ่ะ
ก็จะลดปัญหาว่าแบบลืมปิดแอร์หรือว่าแบบตั้งใจแหละคือเหมือนกับว่าตั้งใจออกจากห้องไปแบบไม่ปิดแอร์เพราะรู้อยู่แล้วว่าแอร์จะเข้าโหมด
อืม
standby ให้
แล้วกลับเข้ามาก็ไม่ร้อนเกินไปด้วย
ใช่ก็จะแบบรักษาอุณหภูมิให้ได้ระดับหนึ่งอันนี้เป็นความฉลาดของเขาตัวนี้เนี่ยเขาตรวจจับได้จากเซ็นเซอร์ตัวนี้
อยู่ตรงนี้
นี่นะครับมีอยู่หน้าแอร์เลยแล้วก็จะมีรูปไอคอนเล็กๆที่เป็นรูปคนแล้วก็แบบว่ามีเซ็นเซอร์ตรวจจับอยู่
อ่าฮะ
อันนี้เรียกว่า motion sensor นอกจากที่จะตรวจจับได้ว่าในห้องอ่ะมีคนอยู่หรือเปล่าอีกอันหนึ่งที่ชอบมากเลยก็คือไม่ใช่ทุกคนหรอกที่จะชอบแบบว่าความเย็นแบบไม่มีลมปะทะตัว
อืม บางคนก็ชอบอะไรแบบ hardcore อยากจะให้ลมเย็นๆฟู
แบบฟูฟูอ่า สังเกตไหมบางคนแบบขึ้นรถแล้วชอบแบบเปิดแอร์แรงๆให้แบบว่าปะทะหน้าปรับแอร์ให้แบบ
ๆอ่า ฮะ เย็นสดชื่น
ก็จะมีบางคนที่ชอบแบบนั้นนะครับสามารถตั้งค่าได้เหมือนกันตัว
อืม
motion sensor เนี่ยตรวจจับได้แม้กระทั่งว่าตำแหน่งของคนน่ะอยู่ที่ไหน
อ่าฮะ
แล้วก็ตัวแอร์เนี่ยจะเป่าลมตามคนสมมติว่าเดินแล้วก็
โอ้ดี
<laughs> เดินไปไหนก็จะแบบว่าเป่าลมตามก็จะปะทะ
บ่นว่าร้อนไม่ได้แล้วนะไม่มีทางร้อนแล้วอะ
อ ก็เหมือนกับว่าอยู่ที่ไหนก็จะแบบว่ามีแรงลมเย็นอะปะทะตัวเราตลอดเวลาแบบนั้นก็ทำได้เหมือนกัน
เก่งมากอะ
อืม
แต่ว่าอย่าลืมนะคะว่าอูยังนับไม่ครบ 23,000 รูค่ะเพราะฉะนั้นอูต้องนับต่อ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเป็นว่าเราเชื่อสเปคเขาเลยแล้วกันนะครับ23,000รู Wind-Free Cooling
แล้วในตอนนี้เนี่ยที่เราต้องทำใจอยู่กับฝุ่น PM 2.5 ให้ได้ การที่เราจะเลือกซื้อแอร์สักเครื่องหนึ่งอ่ะมันก็ต้องมาพร้อมกับความสามารถในการที่จะช่วยแบบกรองอากาศให้ได้ด้วยใช่ปะ
และแอร์รุ่นใหม่ๆอย่างนี้นะครับก็ไม่ได้ทำความเย็นอย่างเดียวแต่ว่ามีฟิลเตอร์กรองอากาศมาให้ด้วยซึ่งบนเครื่องแอร์เขาจะเขียนเลยว่าเป็น
นี่
PM 1.0 Filter System
อือหือ
ก็จะกรองได้ละเอียดมากกว่า PM 2.5 ที่เรากังวลกันมากอีก
เล็กกว่านั้นอีก
ใช่นะครับ วิธีการทำงานของเขาเนี่ยคือทั่วๆไปที่เรารู้กันอยู่แล้วก็คือ Air Flow เวลาแบบว่าเราเปิดแอร์ในห้องเนี่ยก็จะมีแบบว่าการหมุนเวียนของอากาศ
อือหือ
อากาศที่เข้าแอร์ก็จะมาจากด้านบนอย่างนี้ เข้ามาปุ๊บแล้วก็ผ่านระบบทำความเย็น
เออ
แล้วก็ออกปล่อยออกมาด้านล่างใช่ไหมครับ ก่อนที่อากาศทั้งหมดเนี่ยจะเข้าสู่ระบบหมุนเวียนของแอร์เครื่องนี้เนี่ยก็จะมาผ่านชุดฟิลเตอร์ตัวนี้เพื่อกรองฝุ่นก่อน
มาโดนแบบว่าตัวกรองชั้นแรกก่อนใช่ป่ะกรองไปก่อน
ใช่ครับ โดยที่แถบสีดำที่เราเห็นด้านบนตรงนี้ ก็จะเป็นการปล่อยประจุไอออน
อ่ะฮะ
กระแสไฟฟ้าสถิตออกมาตรงนี้ เพื่อที่ว่าเวลาอากาศก่อนที่จะเข้าอ่ะก็เจอกระแสไฟฟ้า
อืม
เพื่อที่ว่าฝุ่นก็จะโดน
อ่ะฮะ
แล้วก็จะมาติดอยู่บนตะแกรงตรงนี้
เออนึกภาพแบบว่าแบบติดแอ
นึกภาพ <laughs> โดยที่ชั้นแรกเดี๋ยวต้องเปิดให้ดู
โอเคอันนี้ก็คือ
ชั้นแรกนะครับ ชั้นแรกก็จะเป็น
ชั้นแรกที่เราเห็น
ฝุ่นหยาบ
ฝุ่นหยาบไม่ต้องพูดหยาบด้วยไหมอะ
ไหนลองสิ <laughs> ฝุ่นหยาบเนี่ยก็จะเจอกับชั้นแรกเป็นชั้นนี้
ไอ้อะไรอย่างเงี้ยเหรอเอาไปบีบให้ด้วย
ก็จะเป็นเส้นใหญ่ที่แบบว่าละเอียดละเอียดเลยนะ ถ้าเกิดเราเข้ามาดูใกล้ๆเนี่ยก็จะแบบว่าเป็นแบบว่ารูเล็กๆ เพราะฉะนั้นฝุ่นที่มันใหญ่กว่านี้ก็จะมาติดอยู่ตรงนี้
อือหือ อืม
ยิ่ง
ชั้นแรกสุดเลยฝุ่นใหญ่หน่อยโดนตั้งแต่ตรงนี้ละตั้งแต่ด่านนี้
ใช่ก็จะไม่สามารถผ่านเข้าไปในระบบของการหมุนเวียนอากาศของแอร์ได้นะครับ
อ่าฮะ
ตัวนี้เนี่ยเขาเคลือบสาร CO Light เอาไว้ ก็คือสามารถล้างได้เลย
ซักทำความสะอาดได้แบบที่สารก็จะไม่ได้หลุดไปไหนเพราะมันอยู่ในเส้นใยอยู่แล้ว
เอาไปล้าง ใช่ครับ อันนี้คือขั้นแรกที่ต้องเจอ
อือหือ
ถ้าเกิดฝุ่นที่ละเอียดกว่ารูนี้เนี่ยผ่านไปได้อีก ก็จะมาเจอกับขั้นที่2ตรงนี้ที่สามารถกรองได้ละเอียดสุดถึง
อืม
PM 1.0 ทั้งในจะเป็นแผ่นฟิล์มที่เวลาฝุ่นเนี่ยเจอกับไอออนด้านบนประจุไอออนเนี่ยก็จะมาติดอยู่ที่แผ่นฟิล์มพวกนี้
อือหือนี่
ก็จะไม่มีทางหลุดลอดเข้าไปในระบบไหลเวียนอากาศได้
อ้าวมันจับอะไรได้บ้างนะคะ H1N1 แบคทีเรียสารก่อภูมิแพ้ทั้งหลายโดนหมด
หรือว่าพวกแบบว่าสารพิษเนอะพวกควันบุหรี่อะไรพวกนี้เนี่ยก็จะแบบมาติดอยู่ตรงนี้ทำให้อากาศที่แบบว่าหมุนเวียนออกจากแอร์ของเราก็เป็นอากาศบริสุทธิ์แต่ว่าข้อดีของเขาอะที่แบบว่าหลายคนจะต้องชอบมากๆก็คือชุดนี้เนี่ยสามารถล้างได้
อือหือ อื ม อ่า
อันนี้แตกต่างจากแอร์รุ่นอื่นๆตรงที่ว่าถ้าเกิด
มาช่วยถือ ตรงที่ว่าอะไรนะคะ
ตรงที่ว่าแอร์รุ่นอื่นๆเนี่ยถ้าเกิดจะเป็นฟิลเตอร์สำหรับกรองฝุ่น PM พวกนี้เนี่ยนะครับมันจะไม่สามารถล้างได้มันต้องเปลี่ยนอย่างเดียว
อืม
ตัวนี้เนี่ยสามารถเอามาล้างทำความสะอาดได้ เพื่อที่จะยืดอายุการใช้งานของตัว filter system เนี่ยออกไปได้อีก
เสริมนิดนึงว่าจริงๆต่อให้ตัวแอร์เนี่ยสามารถที่จะกรองอากาศได้ในระดับหนึ่งแล้วว่าแต่เพื่อประสิทธิภาพแล้วก็เพื่อความสะอาดที่สุดของอากาศที่เราหายใจเข้าไปเนี่ยควรจะมีเครื่องกรองอากาศอีกสักตัวหนึ่งทำงานควบคู่กันดีกว่าเนาะ
อยู่ในห้องเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่เนาะว่าแล้วแต่งบประมาณของแต่ละคน แต่ก็เป็นข้อแนะนำว่าถ้าเกิดอยากได้อากาศบริสุทธิ์มากๆจริงๆเนี่ยตัวแอร์นอกจากฟอกอากาศได้แล้วอยากจะซื้อเครื่องฟอกอากาศเล็กๆไว้ในห้องอีกสักเครื่องหนึ่งก็แบบก็น่าจะช่วยได้เยอะมาก
อืม ใส่กลับเข้าไปให้ด้วย เป็นคนแกะ
<laughs> เป็นช่างแอร์นะครับ
ต้องใส่กลับเข้าไป
สามารถทำความสะอาดด้วยตัวเองได้อย่างง่ายดายนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ เปลี่ยนด้วยตัวเองได้ง่ายด้วย
และด้วยการทำงานของ Digital Inverter Boost นะคะก็ทำให้แอร์เครื่องนี้เนี่ยเย็นไวขึ้น 43% ค่ะ ขอท่าเย็นไวขึ้น ประหยัดพลังงานมากขึ้น 73% ด้วย ขอท่าประหยัดพลังงาน
ทำยังไง
ถ้าอย่างนี้
อะไรเงี้ย ประหยัดพลังงานขนาดนี้นะครับทำให้แอร์รุ่นนี้เนี่ยได้ฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 3 ดาว ซึ่งถือว่าเป็นเลเวลสูงที่สุดที่มีอยู่ตอนนี้เลยครับ
อืม
มาพูดถึงการควบคุมแอร์เครื่องนี้กันบ้างนะครับ เราก็คุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับกับรีโมท
อือหือ
แอร์ทั่วๆไปที่มีกันทุกบ้านทุกห้องนี่แหละ แต่ว่ายุคนี้แล้วจะมาควบคุมผ่านรีโมทเนี่ยก็คงจะไม่ได้นะครับ ก็จะต้องมาดูในแอปพลิเคชัน <laughs> Smart Things นะครับที่จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือก
อ่าฮะ
ในการที่เราจะไม่ต้องพกรีโมทหรือว่าหารีโมทแอร์ให้ยุ่งยากนะครับ ตัวแอป Samsung Smart Things เนี่ยจริงๆก็ควบคุมอุปกรณ์ IoT ของทาง Samsung ได้หลากหลายตัวอยู่แล้ว ถ้าเกิดใครมีทีวี Samsung มีเครื่องดูดฝุ่น Samsung มีเครื่องฟอกอากาศต่างๆเนี่ย
อืม รวมอยู่ในแอปเดียวกันเลย
ก็ add เข้ามาในนี้นะครับ แล้วก็สามารถแยกเป็นห้องๆได้ สมมุติว่าเรามีแอร์ Samsung เนี่ย
อ่าฮะ
ในหลาย ๆ ห้องก็ add ไปเลยนะครับว่าในห้องนี้เนี่ยมีแอร์ Samsung อยู่แล้วก็ตั้งชื่อห้องตั้งชื่อแอร์ไป
อืม
แล้วถ้าเกิดเราอยู่ห้องไหนหรือว่าอาจจะไม่ได้อยู่ห้องไหนก็ตาม คือสมมุติว่ากำลังจะเข้าไปนอน
อ่าฮะ
อยากจะสั่งเปิดแอร์ในห้องนอนไว้ก่อน ก็เข้าแอปนี้แล้วก็แตะเข้าไปที่ห้องนอนของเรา
หรือเวลาที่เธอกำลังนอนอยู่แล้วเราก็ใช้แอปนี้ในการปิดแอร์
ให้ตื่นนั่นเองนะครับ
ใช่
<laughs> ก็ไม่ต้องบุกเข้ามาในห้องเพื่อที่จะแบบหารีโมทแล้วก็มาสั่งปิดกัน
ปิดจากระยะไกลนี่แหละค่ะ
หรือแม้กระทั่งเราไม่อยู่บ้าน
อืม
กำลังจะถึงบ้านแล้วขับรถกลับมาวันนี้อากาศร้อนมาก
อือหือ
อยากจะสั่งเปิดแอร์ไว้ก่อนถึงบ้านเนี่ยได้แอร์เย็นฉ่ำๆก็สั่งเปิดแอร์นะครับผ่านทางแอป Smart Things นี้ไว้ล่วงหน้าได้เหมือนกัน
เย้
สั่งทุกอย่างเลยนะครับได้เท่ากับตัวรีโมทคอนโทรลไม่ว่าจะเป็นตัวอุณหภูมิต่างๆนะครับ ความแรงของพัดลม เปิดโหมด Wind-Free ก็ทำได้ หรือแม้กระทั่งตั้งเวลาเปิดปิดแอร์ล่วงหน้าให้มันเป็นแบบว่าตารางในแต่ละวันก็ทำได้เหมือนกัน
อืม เพราะฉะนั้นนะคะแอร์รุ่นนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องการอะไรที่ all in one ก็คือสามารถแบบฟอกอากาศได้กรองฝุ่นเล็กขนาดจิ๋วได้กำจัดไวรัสแบคทีเรียสารก่อภูมิแพ้ทั้งหลายแล้วก็ทำหน้าที่ของมันได้ดีก็คือหน้าที่ในการให้ความเย็นนั่นเอง
ยังไม่พอแค่นี้ยังมีเรื่องของความฉลาดด้านของ AI นะครับที่ตรวจจับได้ว่ามีคนอยู่ในห้องหรือเปล่านะครับหรือว่าสามารถเป่าลมเย็นนะครับตามตัวเราได้มี
อืม
motion sensor ด้วย <laughs> ไม่ใช่เป่าอย่างนี้
เป่าลมเย็น
เรียกได้ว่าครบถ้วนมากๆสำหรับคนที่มองหาแอร์เครื่องใหม่อยู่นะครับตัวนี้จะต้องเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆของคุณอย่างแน่นอนครับ
อือหือ แล้วราคาอยู่ที่
สำหรับ Air Samsung Wind-Free Premium Plus นะครับจะมีด้วยกัน 2 ขนาดก็คือขนาด 10,000 และ 12,000 BTU ครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 35,900 บาท แล้วตอนนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นพิเศษเฉพาะ Air Samsung นะครับให้เราสามารถอยู่บ้านได้อย่างปลอดภัยจากฝุ่นและไวรัสรับหน้าร้อนนี้เลยครับลดสูงสุดถึง 30% นะครับและยังสามารถผ่อน 0% ได้นานสูงสุดถึง 15 เดือนด้วยเริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 17 พฤษภาคมนี้เลยครับเฉพาะร้านค้าที่ร่วมรายการทั่วประเทศนะครับคุณผู้ชมที่สนใจนะครับสามารถมาสัมผัสตัวจริงนะครับของ Air Samsung Wind-Free Premium Plus นะครับได้ที่นี่นะครับ Home Pro สาขาจรัญสนิทวงศ์รวมถึงร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศด้วยครับ
พบกับเราสองคนได้ใหม่ครั้งหน้านะคะวันนี้ลาไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ